ดำนาตากแดด
สบายดีเด้อพี่น้อง ดำนาอันอึดน้ำพี่น้องเอ้ย
บ่แม็ก เขาเรียกว่าบ่าวจ่อยแล้วเนี่ยมานะ
โอ้ย บ่าวจ่อยไปรับจ้างเลี้ยงงัวแล้ว
เลี้ยงงัวไส
เลี้ยงงัวให้เขาแม่จ้า 15 มื้อเขาให้ 2,050,000
เออ โอ้ย ก็บ่เฮ็ดแล้วซั่นน่ะ
ไคกว่าไปกรุงเทพ
ไคกว่าอยู่ซื่อแหละ
ไปกรุงเทพใช้เงินหลายแม่ว่ะ ค่ารถค่าลางบ่มีสิเอาในไส อันนี้มันหาละไปว่ะ เบิดครอบครัวเขาให้นะ ไปเบิดครอบครัว
เลี้ยงอยู่ไสเลี้ยงน่ะ
เลี้ยงแถวโคกนี่
แถวโคกฮอดอันขึ้นน้ำผานี้
เออ แถวโคกนาเฮาน่ะนี่
เออ
มีสองมัดฮอดบ่เนาะ
บ่ไปขายงัวเขาเจ้าติเนาะ
มันสิไปลักกินข้าวเขาหั่นติ
อ้าว คันไปลักกินข้าวเขาเสร็จแล้ว บ่าวจ่อยรับผิดชอบหรือว่าไง เออ ก็ต้องรับผิดชอบหมดเลยเนาะ เงินเขาก็จ้างเลย สบายดีนะพี่น้องเนาะ ตอนสวยวันศุกร์พี่น้องเอ้ย ได้จักมัดแม่อันกล้ามัน
ฮะ
ได้กล้าจักมัด
บ้านนี้ ได้ 70
จังได๋เจ้าปวดข้อปวดเข่าไข้แน่บ่
ไข้แน่ กินยาอันนี้นะ ก็เลยได้เฮ็ดนี่ อันกะเจ็บกะบ่แฮง โอ้ย คันซาเจ็บมื้ออันบ่ทันกินยานี่ว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้คักๆโลด บ่ได้เฮ็ดนา นั่งพักก็บ่ได้
โอ้
กล้าก็งาม
มัดกล้าก็งามเนาะ
เสียดายแต่บ่มีน้ำดำ ฝนตกบักแฮงๆ เขาว่าคืนหากนอนบ่ฮู้เมื่อ ว่าบักแฮงๆหนึ่งว่าซะหัก
จักโมงล่ะฝนตก ป้า มึงโยน 3 โมง 4 โมงพุ้นน่ะ บ่
กล้าบ่หว่านห่างมันเป็นกีบ คันกล้าใหญ่แฮงกีบใหญ่เด้อ
พอดีดำกล้าซ่ำนี่
พอดีดำ
บ่ พอเดือน 20 ปลายมื้อนะ พอดีดำ 24 25 มื้อ
ดำไป เว้ากัน ผู้เฒ่าเฮ็ดนาดำไปมื้อละเล็กละน้อยเฮ้ย <laughs> มันจั่งบ่เมื่อยปานใด ดำถานะ
จูบเอาบ่นี่
จูบเอา ฝนตกแฮงค่ะ บ่มีน้ำ
มันแห้งคักเด้ ดิน มันทะละมีน้ำเคยได้กิน ເດ້ ປີນີ້ມີໜອງສູບນ້ຳແລ້ວເດ້. ໃສ່ຈັກສູບເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄ້າຍໆແບບຈັກເຮືອແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄ້າຍໆກັນ. ແຕ່ໂຕນີ້ເປັນຈັກກະສູບນ້ຳໂດຍສະເພາະເນາະ ບໍ່ໄດ້ດັດແປງຈາກເຮືອເນາະ ບໍ່ໄດ້ດັດແປງຈາກເຮືອ. ເຂົາບອກເອ ມັນຫາກະຕົກກ້າ ເຈົ້າດຳເລີຍ. <laughs> ມັນກະກິນ ມັນກະກິນບໍ່ທັນໝູ່ແລ້ວນີ້.
ແມ່ວ່າ ອັນຕອນນີ້ດຳນານີ້ ເຮົາຕ້ອງດຳແຕ່ພີ້ຂຶ້ນໄປໄດ້ເອົາທາງລົດ. ແຕ່ຕອນດຳນີ້ອອກບ່າວໜ້າບ່າວເອໄດ້ ແຕ່ຕອນກ່ຽວນີ້ເອົາລົດໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂອງລາວຖືກຕຳຫຼັງ. ເອົາດຳຕຳຫຼັງຕິ. ຕ້ອງດຳເອົາທາງລົດໄປ. ເອົາກ່ຽວກ່ອນ.
ຫຼ້າ ມຶງຄືດຳນາກອງກົ້ນລະ? ເຈັບແອວແລ້ວ ດຳນາກອງກົ້ນ.
ກໍໄດ້ໃສ່ຫຼາຍກີບສອງກີບກໍຫຼາຍແຫຼະ.
ສະບາຍເນາະ ບາດນີ້ ຊີວິດໄກ່ກະຈະຊິເປັນໂສດແຫຼະ ຍັງອີກອັນ ບໍ່ກີ່ຂັ້ນຕອນ ຊີວິດໄກ່ກະໂສດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ທັນໄດ້ກ້າກໍຍັງມີໄດ໋.
ຮະ?
ບໍ່ທັນໄດ້ກ້າກໍຍັງມີ.
ປານນີ້ຍັງຊິບໍ່ມີໄດ້ກ້າ. ເວົ້ານີ້ກະ
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າແຫຼະ ອັນນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ບໍ່ທັນໄດ້ກ້າຈັກຕາກໍຍັງມີ. ແຕ່ວ່າດຳນາປີໄປຢ່າຫົວ ຜູ້ດຳ ຜູ້ຕົກກ້າ ຜູ້ບໍ່ທັນໄດ້ ຜູ້ໃດບໍ່ມີໜອງແລ້ວບໍ່ໄດ້ດອກກ້າ.
ເອົ້າ ຕອນຊຸມເຈົ້າຕົກຍັງບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຈູບແມ່ນບໍ່? ຮະ? ຕອນຊຸມເຈົ້າຕົກກ້າຈູບນ້ຳໃສ່ຊະບໍ່?
ຈູບນ້ຳເອົາ.
ບໍ່ ເອີ
ແນວນີ້ກໍສູບນ້ຳ.
ສາວລີກໍຈູບອີກເນາະ.
ສາວລີຈູບກ່ອນ.
ເຂົາຈູບກ່ອນ ເຂົາລື່ນສີ່ມື້. ກ້າເຮົາຕົກກ່ອນ ເຈົ້າຄືສັ້ນເຂົາ ກ້າເຈົ້າຄືຍາວເອື້ອຍເຂົາ. ຈັກແຫຼະ ຜູກງົວຜູກວັວໄດ້ຜູກໃສ່ຊ້ຳປີນີ້.
มันอันนั้น ของตา ตาน่ะไฮ่เก่า คือมันงามอยู่แล้ว มันยังมีฝุ่นอยู่
งัวเขาหลายหลาย เขาปลูกใส่ปีนี้ เขาได้งัวนี่ เขาปลูกงัวใส่ แต่งัวบ่เป็นราคาก็พอได้กินแต่นา
นี่ของบ่าวเอก <laughs> ตกสองตา หากะหว่าน <laughs> บ่ทันละเกิดอันหน่อซ้ำพี่น้อง บ่ทันละขึ้นซ้ำ ของอันนาอีแม่ดำแหละ บัดเกี่ยวแล้วลาวสิมา ลาวสิมาเกี่ยวนำเจ้าก่อน ดำนาสองสามคนปีนี้พี่น้อง นางก็คาท้อง ก้มบ่ได้นางก็
เอาหลาน สิบ่ได้ลงดำนา เอาบักหำให้
ไฮ่ตัวแส่ก้านี่ก็ดำได้นี่แหม
ได้ หากมื้ออื่นนี่สิดำไฮ่ลุ่มนั้น
บ่
มื้อฮื้อจังสิดำไฮ่นี้ แล้วก็สิดำไฮ่นั่นต่อไป มื้อละไฮ่
คันเอาตัวนี้ก็มันบ่มีทางรถ
บ่มีทางรถเด้
นี่ไต่คันหนองแล้ว
เออ และดำนี่ ตัวนี้แหละจังสิไต่
ก็ระวังเด้ ไต่คันหนอง
บ่ได้ไต่แล้ว กูแล้วเบิ่งกูพอกูแล้ว
ลงมาเรียนแล้วอีหอนี่ บ่ได้ดอก
มึงก็เที่ยวก็โทรมาถาม
โทรถามหยัง
ในน้ำแหละ ในนา
มึงสิมาก็มาโลดว่าสิ บ่ต้องโทรถามดอก
มีน้ำไง คันมีน้ำเฮาสิเมือ เขาว่า กูว่า
มันดำได้อยู่ตลอด พอมีหนองแล้วสิ
ถ้าเอาเงินเดือนก่อนว่ะ เนาะ เฮ็ดเพื่อเราก็อย่าได้เงินพอได้เมือจ้างว่าซั่น โอ้ย เงินสำหรับพอจ้างพอเจิมหยัง
เขาวันเท่าใดเดี๋ยวนี้เขาจ้าง 200 บ่ เออ 200 บาท ตกเงินลาวกะ 140,000 พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ เมื่อวานนี้ ไปแลกให้บ่าวคำได้ 1,000 บาทได้ 720,000
เขาจ้างเงินกีบนะ 150,000
บ่
ตอนนี้
เออ
เงินบาท 200 คันเลยเวลาเขาไปให้ทิป 220
เออ
220 พัน
220 บาท
<laughs> โอ้ย 20 บาทกับ 20 พันก็บ่ต่างกันดอก ตื่นกันหน่อยเดียวหนึ่ง 20 บาทก็ 15 พันเลย
หน้าพ่อค่ำน่ะ หน้าเขาอีซุยน่ะ ดำมื้อเดียว 40 ปลายคน
มา
แล้ว
จูบน้ำดำ
เจ้ามีเงินจ้างเนาะ
โอ้ย บ่มีได้ จะได้สิออกลูกผสมเนาะ
เออ
เขาออกลูกผสม ให้พ่อให้แม่มัน เฮ็ดสวนมัน เขาก็เมือคือกันนะคะ ก็มา เขามาดำนา มาแล้วก็ลงดำนา มาดำนำกันเบิด พ่อแม่น้องเนี่ย ทุกคนบ่ได้เฮ็ดนา
อันนี้แหละเขาบอกว่าแข่งเฮือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่โชคชะตาเนาะ เพิ่นลิขิตมาแล้ว เบื้องบนเพิ่นลิขิตมาเรียบร้อยแล้ว
บุญวาสนาได้
คือบ่าวแม็กนี่กันนี่โสดอยู่ตลอดนี่ เดี๋ยวอ้ายสิโสดนำหลังนี่ วาสนาเฮา เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้สิขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง